สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าจะมาแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการถักพวงมาลัยแบบนี้หน่อยนะคะ คลิปที่แล้วอ่ะป้าสอนไปนี่คืออันนี้นะคะที่ป้าทำสอนไปครั้งแรก แต่คลิปอันเนี้ย ป้าลองซีใต้กลีบแบบใหม่ ตรงเนี้ย แล้วออกมาก็สวยดีแล้วก็ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่แน่นเท่าไหร่ แล้วก็แล้วแต่ใครชอบดอกแน่นๆนะคะถ้าใครชอบดอกห่างๆหน่อยก็น่าจะไปลองดูแต่ก็ไม่ได้ห่างจากกันมากมายแต่ว่าจะซีง่ายขึ้นค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนให้ซีง่ายขึ้นนะคะคือทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมด เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลย ยกเว้นการซีแค่นั้น นี่นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะได้ F 6 ครั้งแล้ว เราจะรวบห่วงใช่ไหมคะ รวบห่วงอย่างนี้แล้วนะ โซ่1โซ่2แล้วก็จะทำการซีใต้กลีบอย่างเงี้ย คือครั้งแรกที่ป้าสอนให้ซีอย่างนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใหม่ เราจะซีแบบใหม่โดยการเอาไม่ได้ซีเส้นสีขาวนะเอาเส้นสีขาวพาดเก็บไว้ ดึงเส้นสีเขียวมา เราจะเอาเส้นสีเขียวซีฝั่งนี้นะคะ ไม่ได้ซีฝั่งเหมือนฝั่งแรกนะซีฝั่งนี้ ซีลอดนี้นะคะใต้นี้นะนี่ นี่ ซีเสร็จแล้วปิดด้วยโซ่หนึ่ง ปิดด้วยโซ่หนึ่งนะคะทุกอย่างทำเหมือนเดิมนะปิดด้วยโซ่หนึ่งแล้วปิดด้วยโซ่หนึ่งและโซ่หนึ่งแล้วก็ ทำ X เหมือนเดิม ต่อไปโซ่สามเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมด ยกเว้นการซี ทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะนี่นะ C โซ่หนึ่ง X X นะคะ เปลี่ยนไหม ดึงควักสีขาวขึ้นมา หนึ่งสองสาม สามครั้งแต่จะเห็นสีขาวแค่สองโซ่เองนะคะ F 6เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะเปลี่ยนแค่ C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 6ไม่ได้6แล้วนะคะ ดึงแน่นๆนิดนึง โซ่1โซ่2แทงตรงนี้นะคะนี่นะ จับไหมเส้นสีขาวพาดมา เส้นสีเขียวมา ทับเส้นสีขาวไว้นะคะซีการทับเส้นสีขาวดึงเส้นสีเขียวมาซีทับเส้นสีขาวไว้ นี่นะคะ เสร็จแล้วปิดด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็มา X ช่องเดิมเหมือนเดิมนี่นะคะ นี่นะ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เปลี่ยนแค่ C ลองไปทำกันดูนะคะ อาจจะง่ายขึ้น เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะลองไปทำกันดูนะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะถ้าซีแบบใหม่นี่ก็จะง่ายขึ้นแล้วแต่ใครจะชอบถ้าชอบแน่นๆก็ลองซีแบบนี้ดูก็จะแน่นขึ้นแต่อันนี้ก็ทำไปทำมาก็ไม่รู้ว่าจะ คงแล้วแต่มือเราดึงด้วยค่ะว่าเราดึงเชือกดึงได้แน่นมันก็อาจจะแน่น แต่ก็สวยดีนะคะ ลองดูนะแบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ